ระวังความอันตรายของอาหารปิ้งย่าง สามสารอันตรายที่พบบ่อยในอาหารปิ้งย่างคือ หนึ่ง สาร พี เอ เอช หรือสารกลุ่มโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่เกิดจากท่อไอเสียรถยนต์ สารนี้จะพบบริเวณที่ไหม้เกรียมของอาหารที่ปรุงด้วยการปิ้งย่าง หรือรมควันของเนื้อสัตว์ที่มีไขมันหรือเปลวมันติดอยู่ด้วย เช่น หมูหรือเนื้อย่างที่ติดมัน เนื่องจากตอนที่ปิ้งย่าง ไขมันจากเนื้อสัตว์จะหยดลงที่เตาไฟ ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ เกิดสาร พี เอ เอช ลอยขึ้นมาพร้อมเขม่าวควัน และมาเกาะที่บริเวณผิวของอาหาร หากรับประทานเป็นประจำ เสี่ยงโรคมะเร็งตับค่ะ สอง สารไนโตรซามีน พบบ่อยในปลาหมึกย่าง และในเนื้อสัตว์ที่ใส่สารไนเตรต เช่น แหนม ไส้กรอก เบคอน แฮม ที่มีสีแดงผิดปกติ ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดสารเสี่ยงมะเร็ง ทั้งมะเร็งตับและมะเร็งหลอดอาหารค่ะ สาม สารไพโรไลเซส พบมากในส่วนที่ไหม้เกรียมของอาหารปิ้งย่าง สารกลุ่มนี้บางชนิดมีฤทธิ์ร้ายแรงทางพันธุกรรม เอินเวย์ขอแนะนำ ถ้ายังอยากทานอาหารปิ้งย่างจริงๆ แต่ก็อยากลดความเสี่ยงด้วย ควรเลือกเนื้อสัตว์ที่ติดมันน้อยที่สุด เพื่อลดการเกิดสาร พี เอ เอช และควรใช้ใบตองห่ออาหารแล้วจึงนำไปปิ้งย่างค่ะ ถ้าสารพิษเข้าสู่ร่างกายก็จะไปหนักที่ตับ ซึ่งเปรียบเสมือนตัวกรองสารพิษให้กับร่างกายเรา ในทางการแพทย์จีน การดูแลตับจึงเป็นพื้นฐานของการดูแลสุขภาพ เอินเวย์ได้คัดเลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสมดุลตับ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า แปดร้อย ปี มีทะเบียนยาในไทยมากว่า สิบแปด ปี ซ่อมแซมบำรุงฟื้นฟูสุขภาพตับให้สมดุลแข็งแรง ทะลวงเส้นลมปราณตับให้โล่ง ตับดี สุขภาพดี รักสุขภาพ ใส่ใจดูแลตับค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า